ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้คุณนกมาช้าหน่อยนะคะว่าติดงานนะคะ วันนี้คุณนกก็ จะ ไม่มีเรื่องอะไรนะคะที่จะเป็นสาระที่จะมาเล่าสู่กันฟังกับ FC ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ แต่คุณนกจะมาด้วยเสียงเพลงอีกนะคะช่วงนี้นะคะกระแสเพลงก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ กระแสเพลงที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงทุกท่านที่ ติดตามข่าวสารก็จะทราบอยู่นะคะ ว่า กระแสข่าวรุนแรงและคุณนกก็เป็นบุคคลที่ชอบฟังเพลงอยู่นะคะ แล้วก็เพลงที่คุณนกติดตามแล้วก็ฟังอยู่นะคะเป็นเพลงลูกทุ่งนะคะเป็นเพลงลูกทุ่ง ที่ติดตามก็คือ เพลงวอนปู่ปาริจิตนะคะซึ่งขับร้องโดยคุณนายแปลงผักของเรานะคะแล้วก็บ่าวนุอนุพงศ์นะคะซึ่งเป็นศิลปินน้องใหม่นะคะซึ่งร้องเพลงได้ไพเราะมากๆนะครับวอนปู่ปาริจิตนะคะวันนี้คุณนกจะไม่ให้ทุกท่านนะเอาฟังต้นฉบับนะคะ แต่คุณนกจะมาขับร้องเอง <laughs> คุณนกหลังจากที่ฟังมาหลายๆครั้งแล้วใช่ไหมคะมันเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเนื้อหาสาระที่ว่ามันดีอ่ะมันดีแก่ใจของเรานะคะฟังแล้วมันเพลิดเพลินเจริญใจมันดนตรีมันก็ไปเรื่อยๆและนักร้องของเราก็ร้องได้อย่างไพเราะนะคะคุณนกก็เลยอยากจะมาโชว์ทุกท่านที่ติดตามคุณนกนะคะว่า ว่าโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณนกเพิ่งหัดร้องได้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะจำเนื้อเพลงได้ ตอนที่คุณนกร้องนะคะ คุณนกขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตมีโน้ตเพลงนะคะคุณนกจำไม่ได้นะคะมันใช้เวลาแค่1ชั่วโมงนะคะแล้วก็คุณนกก็จะร้องคลอไปกับเสียงดนตรีจะเปิดเสียงดนตรีจากต้นฉบับเบาๆใช่ไหมคะแล้วก็กรรมการของคุณนกก็คือทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามคุณนกนะคะช่วยเป็นกรรมการให้คุณนกด้วยว่าโอเค กับการที่คุณนก ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะกับเพลงวอนปู่ปาริจิตว่าคุณนกจะผ่านหรือเปล่า <laughs> วันนี้เราถือว่าเราสนุกสนุกกันกันแล้วกันนะคะเราจะไม่ซีเรียสนะคะ ก็ช่วยเป็นกรรมการให้คุณนกหน่อยเนาะคุณนกไม่ขอนะไม่ขอเต็ม10คะแนนนะคะคะแนนเต็ม10ใช่ไหมคะคุณนกไม่ขอเต็มนะคะคุณนกขอเพียงแค่สัก 2-3 คะแนนเนี่ย <laughs> จะใจดีให้คุณนกหรือเปล่านะคะวันนี้เรามาสนุกกันนะคะอย่าซีเรียสนะคะ เนาะ ก็ เดี๋ยวคุณนกก็จะร้องให้ทุกท่านฟังนะคะก็เพลงนี้จะใช้เวลาหน่อยนะคะประมาณ5นาที5นาที5นาทีกับอีก13วินะคะเพลงค่อนข้างยาวนะคะเพราะว่าเนื้อเพลงนะท่อนเพลงเนี่ยจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ท่อนนะคะ มีทั้งหมด5ท่อนนะคะแล้วก็เพลงนี้ค่อนข้างยาว5นาทีนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะอดใจฟังคุณนกจนจบนะคะ ขอร้องเลยนะคะ ใช้เวลาเพียง1ชั่วโมงนะคะ ที่กับการฝึกร้องเพลงนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะจำเนื้อร้องได้ เราอย่าซีเรียสนะคะ มาฟังคุณนกกันเลยนะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกรรมการให้คุณนกด้วยนะคะว่าโอเคผ่านไหมสัก1คะแนนหรือ2คะแนนนะคะ ถ้าใจดีให้ถึง3คะแนนก็ได้ค่ะ โอเคนะ เปิดเลย วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวอย่างแสงสว่าง ได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ เพิ่งหัดร้องนะคะ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกับ ถิ่นเดิมนี้ขอบารมีองค์ปู่นำพา
อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตไตรโย
อดทนฟังหน่อยนะคะ
สัตโตนะโมพุทธายะ
เพิ่งหัดร้องได้ประมาณ1ชั่วโมง เนื้อเพลงก็จำไม่ได้ แต่ก็อยากจะโชว์เพื่อนๆนะคะ ขอเพียงแค่1คะแนนหรือ2คะแนนก็ได้ค่ะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสตาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูก ปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนาลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรี กับปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำพา ปู่จ๋าลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลง หนุนนำด้วยบุญบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรี กับปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำพา ลงถิ่นดินนี้ ด้วยบารมีปาริจิตนาคา โอเค จบแล้ว บางเนื้อร้องก็จำไม่ได้นะคะก็มีผิดเพี้ยนนะคะ ก็ แล้วแต่กรรมการนะคะแล้วแต่ FC ของคุณนกนะคะว่าใจคุณนกเท่าไหร่ ถ้าใจดีก็1คะแนน ถ้าใจดีมากๆก็2คะแนนก็ได้ค่ะ คุณนกเพิ่งหัดร้องนะคะเพราะว่า เนื้อหาทำนองเพลงมันก็ไพเราะเพราะพริ้งอยู่นะคะแล้วก็เนื้อหามันก็ไม่รุนแรงอะไรนะคะเนื้อหาสบายสบายเป็นการที่ว่าบุคคลนะคะที่ เจอปัญหานะคะก็จะต้องวิ่งเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อความ มั่นใจเพื่อความอบอุ่นใจของเรานะคะ แต่ในเพลงนี้เขาก็บรรยายออกมาแล้วว่าเขาศรัทธานะคะศรัทธาเลื่อมใสในปู่ปาริจิตนะคะพอเจอปัญหาแล้วก็วิ่งเข้าหาปาริจิตนะคะวิ่งเข้าหาปู่ปาริจิตนะคะเข้ามานมัสการมากราบไหว้นะคะเพื่อ ให้องค์ปู่นะคะดลบันดาลนะคะดลบันดาลให้สิ่งปัญหาที่เขาเจอนะคะให้มันออกไปจากชีวิตนะคะ เท่ากับว่าคนที่มากราบไหว้คนที่มีปัญหานะคะ เจอปัญหานะคะแล้วก็มากราบไหว้นี่ก็ศรัทธานะคะศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นว่า บารมีขององค์ปู่นะคะ ก็จะขอโทษค่ะ ก็จะ กำจัดปัดเป่านะคะสิ่งร้ายๆออกไปนะคะ ก็มันเป็นความเชื่อถือเนาะของแต่ละบุคคลนะคะเพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งการที่เรานับถือนะคะ ไม่เฉพาะแต่ปู่ปาริจิตนะคะ คุณนกหมายถึงว่า พระพุทธรูปอะไรเนี่ยแล้วก็องค์สมเด็จที่เราห้อยอยู่นะคะแล้วก็การทำบุญอะไรเงี้ยถ้าเรา เชื่อถือและศรัทธานะคะแล้วสิ่งนี้มันก็ จะช่วยหนุนนำให้ชีวิตของเราดีขึ้นใช่ไหมคะฉะนั้นเพลงนี้เขาก็กล่าวออกมาแล้วว่าเขาเจอปัญหานะคะแล้วก็ เขาก็ไปกราบไหว้ปู่ปาริจิตแล้ว เชื่อมั่นในบารมีของปู่ปาริจิตที่จะปัดเป่าสิ่งร้ายๆออกไปแล้วก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นทำให้ สิ่งร้ายๆ มันดีขึ้นใช่ไหมคะอันนี้เพลงนี้มันก็เป็นเนื้อหาที่ว่า เนื้อหาที่มันโอเคอะค่ะมันเป็นเนื้อหาที่เชิญชวนให้เรา มุ่งหน้าไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ในเพลงนี้มุ่งหน้าไปหาปู่ปาริจิตนะคะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่มันผิดใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่ว่าปู่ย่าตายายเรานะคะผู้หลักผู้ใหญ่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณก็สอนเราให้เรา นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ ปู่พญานาคนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นที่ชาวไทยนะคะปู่ย่าตายายของเราโบราณโบราณนะคะคนโบราณโบราณเขาก็นับถือกันมาต่อเนื่องกันมานะคะสืบทอดกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นเนื้อหาเพลงที่ว่าฟังแล้วก็มีความสบายใจ มันก็ เนื้อเพลงเขาก็ไปเรื่อยๆเชื้อเชิญให้เราวิ่งเข้าหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์วิ่งเข้าหาแต่สิ่งดีๆนะคะ เมื่อเราวิ่งเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าง ปู่ปาริจิตอย่างนี้ค่ะเราก็มีความสบายใจอบอุ่นใจมีความเชื่อมั่น เนาะ เมื่อได้กราบไหว้ปู่ปาริจิตเราก็มีพลังที่จะต่อสู้ต่อไปนะคะกับปัญหานะคะ เจอปัญหาอะไรหนักหน่วงขนาดไหนนะคะแล้วก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อีกอย่างมันก็อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจและอยู่ที่การที่เราทำความดีด้วยนะคะวันนี้คุณนกก็จะไม่พูดมากนะคะก็เอาสั้นๆเนาะวันนี้ก็แค่มาโชว์เพลงคือเราจะไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าที่ผ่านๆมาคุณนกก็อาจจะ พูดเรื่อยๆอาจจะมีเรื่องซีเรียสบ้างนะคะ ก็ มาคลิปนี้ก็เลยชวน เพื่อนๆบรรดา FC ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ก็มาฟังแบบ ไม่ซีเรียสมาฟังคุณนกร้องนะคะก็กั้นใจฟังกันจนจบเนาะ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกนะคะรับชมรับฟังนะคะ คุณนกจบคลิปนะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคุณนกต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมให้คะแนนคุณนกด้วยนะคะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ1คะแนน ก็ได้หรือ2คะแนนก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ